วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูพลอยอะเมทีสนะครับ พลอยอะเมทีสนี่ก็ทางยุโรป ทางอิหร่าน ทางรัสเซีย ทางญี่ปุ่นก็จะชอบครับเป็นพลอยที่ ไม่ได้เผาไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลย เป็นพลอยธรรมชาติแท้ๆออกสีม่วง อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเอาไปเสริมราศีต่างๆนะครับ ก็มี ความแวววาว ของเนื้อพลอย เป็นหลายสี สีม่วงเข้ม สีขาว มีหลากสีนะครับ ที่ให้ท่านได้ดูนะครับ อันนี้อะเมทิส ที่ ทุกคน หากันอยู่ตอนนี้ก้อนก็น้อยลง ตอนนี้ก้อนก็น้อยฮะ ช่วงนี้ก็หาก้อนไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ แต่เราก็ทำเก็บเอาไว้สนใจก็ขายทั้งปลีกและส่ง ครับตั้งกะลันละ50 บาทขึ้นไปนะครับ นี่เป็นพลอยวัดมินที่เอาไปทำเครื่องประดับ ไม่ว่าจะทำเป็นสร้อยข้อมือทำสร้อย ทำต่างหูทำแหวนได้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่ร้านเจนาเชย เบอร์โทรศัพท์ก็ 039302209 มือถือก็ 0871505601 นะครับ
แกงเหรอ?